สวัสดีค่ะ นรินธร ไพศาลสุทธิเดช ที่ปรึกษาการขายบริษัทสยามนิสสันเซลส์จำกัด สาขาเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ การสร้างความเชื่อมั่นและความประทับใจในแบรนด์นิสสันนะคะ ควรเริ่มต้นตั้งแต่การพบลูกค้าครั้งแรกค่ะ คือตั้งแต่ลูกค้าเข้ามาที่โชว์รูม เราควรกล่าวคำต้อนรับและสวัสดี ให้ความเป็นกันเองกับลูกค้าในระดับหนึ่งอะค่ะ เพื่อความพูดคุยกันง่าย เข้าถึงลูกค้าได้ง่าย เพื่อให้ลูกค้า กล้าสอบถาม ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้ และเราควรมีความรู้ในตัวผลิตภัณฑ์ เพื่อ ส่งต่อให้ลูกค้าได้อย่างถูกต้อง พาลูกค้า test drive ต่อให้ลูกค้ายังไม่ตัดสินใจ แต่เราก็ควรพูดคุยกันหรือโทรติดตามผล นะคะ เมื่อเกิดความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่พบกันแล้วเนี่ยค่ะ คือคนเราก็จะคุยกันได้มากขึ้น มีอะไรสอบถามกันได้มากขึ้น ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า ประทับใจและอยากพูดคุยกับคนนี้ต่อ เป็นความเชื่อมั่นอีกทางหนึ่งนะคะ และถ้าลูกค้าได้ซื้อรถไปแล้ว เราก็ไม่ควรทิ้งลูกค้า ถ้าลูกค้าพบเจอปัญหาอะไรติดต่อเรา เราช่วยประสานงานให้ลูกค้า หรือหาคำตอบให้ลูกค้าได้ อันนี้ก็จะเป็นความประทับใจอีกอย่างหนึ่ง ในส่วนที่ว่าเผื่อลูกค้าต้องการเปลี่ยนรถในอนาคตหรืออะไรยังไง เขาก็ยังนึกถึงเรา ยังนึกถึงแบรนด์นิสสันต่อไป เพราะว่าเขาเกิดความเชื่อมั่นในตัวผู้ขาย ในตัวแบรนด์นิสสัน ทำให้กล้าที่จะใช้รถหรือแนะนำต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ